โอเคครับ นี่ตอนนี้เรามานั่งจิบชาชิลๆดูทะเลหมอก ผมว่าตั้งแต่ผมดูทะเลหมอกมาเนี่ย ที่นี่สวยสุด แล้วก็อยู่นานสุด สวัสดีครับ ผมป้องนะครับ อย่างที่ได้บอกเพื่อนๆทุกคนไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าในช่วงหลังของการเดินทางมีเหตุขัดข้องทางเทคนิคทำให้ไฟล์วิดีโอหายไปค่อนข้างเยอะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอเล่าการเดินทางในส่วนของวันที่ 6 แล้วก็ 7 ผ่านวิดีโอเท่าที่มีนะครับ หลังจากที่เราเดินทางออกจากบ้านรักไทยในวันที่ 6 ของการเดินทาง จุดมุ่งหมายถัดไปของเราก็คือที่ปายครับ ซึ่งเราจะไปกางเต็นท์กันที่ทะเลหมอกหยุนไหล ที่นี่วิวสวยนะครับ เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนล้อมรอบ สวยมากๆจริงครับ โดยเฉพาะในตอนเช้าที่มีหมอกหนาแน่น แล้วก็อยู่นานมากๆครับ
Oh no, I gave my heart away, went a bit too far, so wrong. Oh no, open up my soul, but babe, how could I know you're cold? Shame on you, should have seen what you were like. Dangerously nice. You got me all lost, so blinded. You got me all lost. Listen to my heart. I gotta be lost, survived it. Now you're all gone, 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 my friend. Oh Lord, I guess you fooled me once, but I ain't falling twice.
นี่ครับ ก็เป็นทะเลหมอกหยุนไหล ใครสนใจก็ นี่มีเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับ มาถึงก็สามารถเดินขึ้นไปติดต่อทางนี้ได้เลย
Oh, it's on tonight. Throw that thing from left, right, side to side. Oh, yeah. All my friends are here. Play my favorite song right on top. Yeah. And we never stop. Music bumping, we just keep on rolling.
สำหรับในคืนนี้เราออกไปเดินเล่นและทานอาหารเย็นกันที่ถนนคนเดินปายนะครับ
Yeah.
ซึ่งใช้เวลาขับรถจากทะเลหมอกหยุนไหลไปประมาณ 15 นาที เมื่อไปถึงเราก็จอดรถกันที่วัดหลวงครับ ซึ่งที่วัดหลวงเนี่ยไม่มีการเรียกเก็บค่าจอดรถนะครับ แต่ว่ามีตู้บริจาคให้บริจาคตามจิตศรัทธาเองนะครับ ซึ่งวัดหลวงเนี่ยก็ใกล้กับถนนคนเดินมากๆครับ เท่าที่ดูเนี่ยร้านค้าก็เริ่มกลับมาเปิดกันคึกคักแล้วนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ
หนึ่งก็ซื้อสตรอเบอรี่ อ๋อมาเป็นถ้วยถ้วย
หยิบไปเลย
มันสตรอเบอรี่ลูกเล็กๆน่ารัก
เอาไปแบ่งกันครับ ขอไม้ที่มันหนึ่ง
ครับ อาหารการกินเยอะแยะเนี่ยที่จริงแล้วอ่ะผมควรจะต้อง เดินไปซื้อไปกินไปให้มันอ้วนท้วน เพราะว่า ต้องหาซื้อรองเท้าแตะให้ไอด้วยป่ะแต่เขาก็ไม่เห็นเลยนะอ๋อนั่นไงมีแตะ แต่ไม่น่ามีไซส์เด็กป่ะ น้ำตะไคร้กระบอกนะครับ
ได้ครับ แล้วก็บอกด้านหน้าได้เลยครับ โอ้ยตะไคร้
น้ำตะไคร้
น้ำตะไคร้เป็นน้ำเดียวที่ไม่มีวันนี้ครับทุกน้ำมีหมดเลยครับพี่
น้ำขิงไหม
ครับผมได้ครับพี่น้ำอะไรครับพี่
ไหม
เก๊กฮวยครับได้ครับ
เอาเหรอ
มีทุกน้ำเลยครับพี่
น้ำใบเตยไหม
ได้ครับเลือกกระบอกได้เลยพี่
น้ำใบเตย
มีมะลิหอมครับ35 3กระบอก100ครับครับผม อันไหนก็ได้เท่ากันหมดเลยนะครับ
เอาเหรอโหอันนี้อันเบลอเลย
จริงๆอยากได้อันเล็กๆด้วยเด็กจะถือง่ายๆ
อ๋อ
ใบเตยผสมเก๊กฮวยนิดนึงไหมเขาจะได้หอมๆนะครับ ได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ มามาจ่าย
หลังจากทานข้าวแล้วก็เดินเล่นที่ถนนคนเดินไปเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับมาพักผ่อนที่ทะเลหมอกหยุนไหลนะครับ เพื่อที่จะได้ตื่นแต่เช้ามาดูหมอกในตอนเช้าครับ
เรา ขึ้นไปดูวิวที่หวาย ที่จุดชมวิวทะเลหมอกกัน ฮึบปึ๊บปึ๊บ โอ้ย ทางขึ้นมันก็มีนะแต่ผมแบบขี้เกียจเอง นี่ สวยมากเลยพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับ
โอ้ นี่ครับ ตอนเช้าก็ขึ้นมา กินชา ชมวิวทะเลหมอกที่นี่ได้ โหฟินอะ ที่นี่มันสุดยอดเลย ที่นี่สุดยอดเลยคุณ ไม่คิดว่า จะเจ๋งเป้งขนาดนี้ โอ้ย สุดยอด สุดยอดจริง โอ้ โห นี่มันคือหมอกแบบ180 องศา เกือบ180อะผมว่า สุดยอดเลย สวยมากๆนี่ครับ โอ้ สวยมาก สวยมากๆเลยคุ้มค่า คุ้มค่าการเดินทางมา โอ้ยผมแนะนำเลยเนี่ย ผมแนะนำ สวยมากๆสวยมากๆที่นี่สวยมากๆโอ้ สุดยอด สวยจริงที่สำคัญคือ ขึ้นมา กินชาดูวิวหมอกโอ้โหฟินอะ ผมว่าไม่มีที่ไหนเจ๋งกว่านี้แล้ว ที่ไปดูทะเลหมอกมาหลายที่ก็ไม่ได้แบบ เป็นอย่างนี้นะคุณดูเขาน่ารักเขามี ที่แขวนกุ๊กกิ๊กนู่นนี่ เนี่ย ก็เขียนชื่ออารมณ์พวกเขียนชื่ออ่ะน่ารักคุณ แล้วก็ลานก็เป็น แบบ อย่างเงี้ย เนี่ย นั่งกินชา ร้อนๆมันโถ
ได้ไหมอ่ะ
ชิมนี่ดูเนี่ยถ้าผมมาเลือกนั่งวิวนี่นะ โอ้มันจะแบบ อลังการนะคุณ เนี่ย โอ้โห สุดยอด ยอดอะไรเนี่ยเห็นไหมก็มีคนกินชา แต่เราเนี่ย วิวก็ อลังการเลยนะครับเนี่ย วิวจากเต็นท์โอ้โหสุดยอด สำหรับอาหารเช้าเราก็ทานกันที่ลานด้านบนเลยนะครับที่นี่มีอาหารเช้าขายให้นักท่องเที่ยวด้วยนะครับโดยเฉพาะไม่ได้มีเฉพาะกับนักท่องเที่ยวที่มาพักอย่างพวกเราที่กางเต็นท์หรือว่าพักแรมที่นี่นะครับแต่ว่าที่นี่เป็นจุดชมวิวสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเช้าคนก็จะค่อนข้างคึกคักนะครับหนึ่งในเมนูที่ผมอยากจะแนะนำเลยก็คือบะหมี่ยูนานครับรสชาติดีอร่อยมากๆผมเองเนี่ยกินไป2จานเลยครับ
มา ไม่ได้รีวิวมานานแล้วนะครับเมื่อคืนนอนเต็มอิ่มมากมีกำลังใจรีวิว อันที่นี่เขามีบะหมี่อันนี้ หน้าตาดีมากเดี๋ยวผมชิมว่าอร่อยไหม มันบะหมี่จะ อร่อย
อืม
ไม่ว้าวเพราะว่า
กินอาหารยูนานมาหลายมื้อมากละ
no มันก็ยังอร่อย
ทำไม เออ
คือให้เขากินนี่อีกอ่ะ ก็บอกอร่อย
อืม
นี่มาม่าจะแย่งกินไหมเนี่ย
กิน
ผมจะได้ไปซื้อชามที่สอง กลัวหมด
เขากินสองคำ
อร่อย มาก
<chuckles> แล้วเด็กๆกินอะไรกันหึ
ต้องสอง
หมั่นโถจิ้มนม
กับ
กับ
ข้
ข้าวต้มอืม
าวต้มของจีน ไม่ใช่ข้าวต้มอยู่ที่บ้าน
อืม อืม
โอเคครับนี่ตอนนี้เรามานั่งจิบชาชิวๆดูทะเลหมอก ผมว่าตั้งแต่ผมดูทะเลหมอกมาเนี่ย ที่นี่สวยสุด แล้วก็อยู่นานสุดตอนเช้าเนี่ยตื่นมาเนี่ยลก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 รีบถ่ายนะครับ เพราะว่ากลัวมันหมด ยิ่งสายยิ่งเยอะยิ่งหนักนะครับมาเราก็ต้อง กินชาตามความคลาสสิกโอ้โหควันขโมงเลย Cheers ร้อน หอมดีหอมดีชาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ถาม
เอาเหรอ เอาเหรอ
รีบ
อ๋อโอเค
คิดว่าน่าจะเป็นยอดน้ำค้าง
เออคล้ายๆกินคล้ายๆ
เพราะที่นี่
I wanna get too close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now. People talk and tell what you wanna hear now.
โอเคครับตอนนี้เรามาที่ไร่ฟงหยุนนะครับ ก็เป็นที่ที่
นาริน
ฟงหยุนนี่ไร่ฟงหยุนที่มีมือ ที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปกับมือแล้วเขาก็มี กิจกรรมให้ ไปเก็บส้มกันได้ด้วยนะครับ
สำหรับส้มที่เก็บที่ไร่นี่นะครับเขาก็จะนำมาชั่งกิโลให้เราซื้อกลับบ้านนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แจ้งให้ทราบก่อนนะครับเก็บมากก็ต้องซื้อกลับบ้านมากนะครับเผื่อจะเก็บกันเพลินแต่เป็นกิจกรรมที่แนะนำให้เด็กๆมาทำกันนะครับเพราะว่าสนุกกันมากๆเลยครับน้ำส้มที่ขายที่นี่ก็อร่อยมากด้วยนะครับ
เรียกไปเก็บส้ม
กินส้มหนึ่ง ขวดแล้วเรา
สดชื่น
ไม่กินแล้ว
น้ำ มากิน
มาม่ากินน้ำส้มได้มาม่าแค่ไม่ชอบเปลือกส้ม
มาม่าไม่ชอบกากส้มเพราะเคยติดคอจะตายตอนเด็กๆกินไหมน้ำส้มอร่อย
รู้ละว่าทำไม
เพราะว่ามาม่าอยากเป็นเหมือนดาราที่มันต้องเกลียดอะไรประหลาดๆมาม่าเลยเลือกส้ม
ยังดีไม่เกลียด camping
อ่ะ บาย ขอผ่านนะครับ
ก็เอากันกันตานะคะ
ปิดจมูกแล้ว ทำอะไรลูก ตอนไหนเราจะเอา orange
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
ใจเย็นใจเย็น ยังไงครับ
ลูกเหลืองๆแบบนี้เนอะ
ลูกเหลือง
อ้าวเด็กๆมาดูก่อนว่าเก็บลูกแบบไหนได้
ลูกแบบนี้
เอากันไกรตัดนะคะ
เอากรรไกรตัดลูกแบบนี้ต้องลูกเหลืองๆนี่เอาใส่นารินเอาใส่นาริน
มาให้พวกป้า
มาม่ามา
พี่อยู่ไหนพี่มาช่วยมาม่าตัดฝั่งนี้ไหนลูกไหนได้ ลูกนี้น่าจะได้นะป้า ตัดลูกนี้ โอเค
ไอ้ก็ตัดแล้วไปใส่หลังมาม่าไม่ยอมถือ
โอเค
เอาไว้มันไม่อิ่วน้องไง
แต่น่าจะพอแล้วไหมลูก
ไหนเก็บได้เยอะเลยใช่ไหม โอ้ เพียบหนักอึกเอาไปขายได้หลายกิโลอยู่ หลังจากเก็บส้มกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทานข้าวกันที่ไร่ชิวอวีนะครับซึ่งก็อยู่ติดกับ ทะเลหมอกหยุนไหลเลยนะครับไม่น่าจะพลาดได้ที่นี่เขาทำเป็นสวนดอกไม้แล้วก็มีบ้านพักน่ารักน่ารักด้วยนะครับจะเป็นบ้านพักแบบที่ซ่อนอยู่ใต้ดินนะครับเหมือนอารมณ์ฮอบบิทนะครับแต่ว่าไม่ได้หน้าตาแบบนั้นนะครับก็เดี๋ยวดูได้จากคลิปเลยครับว่าเป็นยังไงแต่ว่าน่ารักครับ
โอ้โห เฮ้ยคุณนี่มัน สุดยอดมากๆสวยมากๆโอ้ที่นี่เป็นอันซีนอะ เจ๋งมากเลยอะ เฮ้ยผมว่าค่าเข้า30 บาทนี่คุ้ม สุดยอดแห่งความคุ้ม ผมว่าถ่ายรูปที่นี่ได้เป็น ชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ มีมุมแบบเยอะมาก มีมุมเยอะจริงๆโอ้สวยจริงๆ นี่ถ้าแดดแบบสวยๆดีๆนะครับถ่ายรูปแบบสวยตอนนี้แบบ 11 โมงแล้ว เลย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เนี่ยเขาจะมีห้องเขาบอกว่าเขาจะมีเป็นเหมือนห้องใต้ดินห้องใต้ดินที่จะเป็นเหมือนแบบฮอบบิทหน่อยครับ โอ้ มองจากข้างนอกนี่ไม่ได้คิดว่าสวยขนาดนี้นะครับแต่ว่า พอเข้ามาข้างในสวนเนี่ย สวยมาก ดอกไม้เขาเยอะมาก ดอกไม้เขาเยอะมาก โอ้โห ผมเรียกตรงนี้ว่า unseen ได้ไหมเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นใครมารีวิวเลยอ่ะสวยมากเลย สวยมากๆ <coughs> ไร่ชิวอวี ไร่ชิวอวี จะบอกว่าอันเนี้ยครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย นี่คือห้องพักนะครับห้องพักเนี่ยอยู่ข้างใต้ดิน ทำสวยมากอารมณ์ฮอบบิทเลย ตรงนู้นก็มีห้องพัก เนี่ยที่เป็นกระโจมกระต๊อบกระต๊อบอะครับ เนี่ย อันนี้ห้องพัก อันเนี้ยก็เป็นห้องพัก <laughs> เจ๋งดีแล้วก็กางเต็นท์ก็ได้นะครับ แล้วก็โซนข้างบนก็มีห้องพักสวยดี มีสระว่ายน้ำด้วย อาหารที่นี่มาแล้วนะครับ
ข้าวพอ
หน้าตาดีมาก หมดไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับอันนี้น่ากินมากเราสั่งมาอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราจะกิน นี้เป็นดูก็รู้เป็นเห็ดพันเบคอนนะครับน้ำจิ้มเขามีแยกมาด้วยเนาะ
ใช่แต่อันนี้น่าจะเป็นพริกหม่าล่าใช่ป่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองกิน
อันนี้นะผักกาดดองผัดหมู
ถ่ายกันยากมาก ผัก ร้านนี้แม่งมีแต่ผักกาดดองว่ะ หมูน้อย เมื่อวานร้านเมื่อวานนี่หมูเยอะ
เด็กๆกินข้าวเสร็จแล้วเหรอ
อร่อย แต่ร้านเมื่อวานอร่อยกว่า จานที่สองเรานะครับเมนูหนึ่งเดียวในโลกที่เขาเขียนก็เป็นปลาราดพริก ประเด็นคือ
ให้ดู
พริกอันเนี้ยอร่อย
เขาเขียนว่าเมนูแนะนำหนึ่งเดียวในโลก
อ๋อเขาแนะนำอันนี้หนึ่งเดียวในโลก ปลาทอดไร่ชิวอวีชากุหลาบสดไหนชากุหลาบอ๋ออาจจะมีชาอยู่ในนี้ละมั้ง เราแย่งที่ กามันตักเนื้อมาปึ๊บ คือประเด็นของที่มันจะต้องเด็ดนะครับเป็นเพราะว่ามันมี เห็นไหมโอ้ ก็ราดมันไว้ ร้อน อร่อย มาที่นี่นะ ไม่แวะร้านนี้นะ กินที่นี่นะ จะได้ ไม่ได้บอกมาไม่ถึงนะครับ ผมเสียใจแทน อร่อย น่าอร่อยจริง ไม่งั้นไม่สั่งมาจานที่สองอร่อยมาก ไม่ต้องกลัวไม่หมดบอกเลยแต่ยังเนี่ย
ถ่ายแล้ว นี่กะหล่ำปีทอดน้ำปลาไหนชิมดูสิ
หน้าตาดี เพราะว่ามันดูไม่ไหม้แปลว่าไฟแรง แล้วกะหล่ำก็ยังดูสดอยู่
อร่อยไหม
อร่อยหอม ไปเพียบรางวัลด้วย
โอเคกิน
นี่ครับชา signature แบบนี้ นี่คือ
ยังไงอะคะ
เทใส่แก้วทานได้เลย
อ่ะแล้วไอ้ถ้วยนี้อะ
ตัวนี้ก็ทานได้แต่กุหลาบทานไม่ได้นะครับ มันจะฝาด
ก็คือต้องเอากุหลาบออกแล้วก็กินได้
ครับผม
อันนี้เป็นชาสดเลยนะครับ ชาสด
นี่จะเป็นแก้วของมันครับ
โอเคครับ ได้ครับ มา
อีกจานนึงเนาะ
เดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวให้ลองจากตรงนี้
นี่ชากุหลาบสด กุหลาบสดจริง กุหลาบหอมมาก เขาบอกว่าให้กินแต่ชาอย่ากินกุหลาบนะ
ค่อยๆสดค่อยๆสด
เออหอม
น่าจะฉุนมากเลยว่ะ
กินกุหลาบมาเต็ม มีความหวานปลายๆนิดหน่อย คือผมชอบกินหวานอยู่แล้วแปลว่าก็ค่อนข้างเยอะ แต่ว่า ไม่ค่อยเป็นชา มัน
เป็นกุหลาบซะมากกว่าฮะ
เป็นน้ำกุหลาบฟิลเตอร์ ที่มันเป็นกุหลาบสดแต่หอม ดีครับดีดี
เขาว่าเป็น signature ของที่นี่นะครับ ก็ มาแล้วก็ ต้องลองนะ ไม่ได้แพงอะไรก็ลองดูอร่อยไม่อร่อยก็ว่ากัน แล้วแต่คนชอบ ผมลองมั่ง เราจะไม่เก็บกุหลาบออกนะครับ เพราะว่า เราต้องการจะสวย เราต้อง โห
หอมอ่ะ
หวาน แต่ผมอารมณ์มันเก๊กฮวยเก๊กฮวยนะสำหรับผมนะ
มันหอมนะหวานหอมหวาน
จะบอกว่า วางอยู่อ่ะ กลิ่นแรงกว่ากินเข้าปาก กินเข้าไปแล้วกลับกลิ่นไม่แรงมาก หรือกลิ่นมันมาจากกุหลาบก็ไม่รู้ตรงนี้
มันมาจากกุหลาบอันนี้แหละเพราะเราดม
ที่รอบๆใช่ไหมเออ ร้านรสไม่ได้จัดมาก ไม่ได้จัดเหมือนที่ผมคิดตอนแรกผมคิดว่ามันโอ้โหกินแล้วเหมือนแบบเท น้ำหอมเข้าปากอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ชอบ อันนี้โอเคดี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 
อันนี้ดมไปด้วย
โอเค ทีนี้ต้องบอกว่าเป็นชากุหลาบนี่นะครับ เปิดดู โอ้โหนี่แม่งดอกไม้ ดอกไม้ที่แบบเป็นดอกไม้
สวย
<laughs> ไม่สวยอะกิน
So let me You say I said I
ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการเดินทางในวันนี้ของเรา หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เดินทางต่อเข้าไปที่ตัวเมืองเชียงใหม่ เพื่อพักผ่อนร่างกายให้พร้อมสำหรับการเดินทางกลับกรุงเทพในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งเราจะมีกิจกรรมอีกอย่างให้เด็กๆทำกันก่อนที่จะกลับด้วยนะครับ จะเป็นอะไรนั้นฝากติดตามในตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมมาจนจบสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Uh-huh, come on. Now slide, slide, slide to the bar. Shine, shine, shine like a star.